เคยสงสัยไหมครับว่าเวลานั่งรถที่ไม่มีคนขับอยู่มันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แบงค์จะพาทุกคนมาดูกันครับ รถที่แบงค์จะพาทุกคนมาดูในวันนี้เป็นรถของ Cruise นะครับ Cruise เนี่ยเขาก็เป็นสตาร์ทอัพในอเมริกาที่กำลังพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโก โดยเขาก็มีบริษัทใหญ่อย่าง จี เอ็ม หรือ General Motors เป็นนักลงทุนให้ ซึ่งเขาก็ได้ทดลองเทคโนโลยีนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว จนมาตอนนี้เขาก็เพิ่งประกาศเปิดบริการ beta ให้คนในเมืองซานฟรานได้ลองเรียกกันดู อันนี้แบงก์ก็ลง waitlist รอคิวไว้ตั้งนานแล้วนะครับ วันนี้พอมีโอกาสเลยอยากลองเรียกมานั่งให้ทุกคนดู ประสบการณ์เรียกรถเนี่ยก็เหมือนแอปเรียกรถทั่วไปตามบ้านเราเลย แค่เปิดแอปขึ้นมา ปักหมุด แล้วก็กด confirm รอรถมารับเราได้เลย ตอนนี้เขาก็เปิดให้เรียกได้เฉพาะตอนหลังสี่ทุ่มเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรช่วงเวลาปกติ แล้วก็เปิดแค่ในพื้นที่จำกัดในบางพื้นที่ในซานฟรานซิสโกเท่านั้น รอแค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ รถก็มารับเราแล้ว นี่นะครับ อย่างที่เห็นไม่มีคนขับอยู่ข้างหน้าเลย มีแต่รถเปล่าๆมารับเรา พอรถมาถึงนะครับ ระบบเขาก็จะให้เราปลดล็อกประตูผ่านแอปเท่านั้น เพียงแค่เรากดปุ่ม ประตูก็จะปลดล็อกให้เราทันที พอเราเข้ามาอยู่ในรถเขาก็ขอให้เรารัดเข็มขัด แล้วก็กดปุ่ม start ride เพื่อให้รถพร้อมออกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยมันคือน่าทึ่งมากๆ รถ Cruise ก็ทำการเร่งและออกตัวไปได้อย่างไม่สะดุดเลย เราก็คอยมองซ้ายมองขวาว่าเขาจะชนอะไรไหม แต่ก็ต้องบอกว่าเขาขับได้ระมัดระวังมากๆ โดยเฉพาะในเมืองซานฟรานที่เป็นเขาเป็นเนินเยอะมาก รถ Cruise ถือว่าขับได้นิ่มมากๆเลย ไม่มีเบรกกระทันหันหรือว่าออกตัวกระชากจนทำให้ตกใจ ภายในรถก็ถือว่ามินิมอลมากๆนะครับ มีแค่ปุ่มเดียวให้กดคือปุ่ม End Ride หรือหยุดรถจบการโดยสาร ซึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยนจุดหมายปลายทางของเราเนี่ย เราก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านแอปเหมือนกัน บนหน้าจอในรถเขาก็จะมีเกม trivia ให้เราเล่น และเพลงให้เราฟังแก้เบื่อเหมือนกัน มีทุกหมวดทุกแนวเลย แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนถ้าใครชอบนั่งแอร์เย็นหรือว่ากลัวหนาวก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยจากหน้าจอรถเหมือนกัน เรียกว่าเน้นความสุขสบายให้กับผู้โดยสารสุดๆ ระหว่างทางเราก็ดูไปนะครับว่ารถมันจะขับเป็นยังไงบ้าง แต่ละสถานการณ์มันจะตัดสินใจยังไง อย่างตอนนี้นะครับที่มีคนเดินตัดหน้ารถ รถมันก็ทำการชะลอและระมัดระวังมากๆ หรือตอนนี้ที่มีคนเดินหมาข้ามถนนอยู่ รถมันก็เห็นแล้วก็พยายามเลี้ยวหนี และยิ่งตอนนี้นะครับที่มีคนเปิดประตูข้างรถ แบงก์ก็เสียวมากว่าจะชน แต่เขาก็ขับผ่านมาได้ด้วยดี โดยรวมถือว่าตัดสินใจเองได้ดีเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ตอนที่เรากำลังขึ้นรถ หลายคนจะเห็นลูกกลมๆด้านบนและสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ด้านบนเนี่ยคือพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ อย่างเรดาร์และไลดาร์ที่เขาใช้ในการวัดระยะวัตถุรอบตัวรถ ว่าใกล้ไกลแค่ไหน แล้วก็กล้องอีกหลายตัวรอบคันที่ช่วยในการมองเห็นของรถ โอเค นี่เราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ เรียกว่าประทับใจมากเลยสำหรับประสบการณ์นั่งรถยนต์ไร้คนขับครั้งแรกในเมืองซานฟราน ในอนาคตเนี่ย Cruise เขาก็มีแผนที่จะเปิดบริการ robotaxi ของเขาให้ทุกคนในซานฟรานได้ใช้กัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะอีกนานแค่ไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับ